ถ้าเวลาคุณร้องเพลงในห้องน้ำแล้วรู้สึกเหมือนกำลังแสดงคอนเสิร์ตระดับแกรมมี่ละก็ คุณอาจจะเป็นนักร้องในอนาคตก็ได้นะ การเป็นนักร้องไม่ได้วัดกันแค่พรสวรรค์อย่างเดียว แต่ต้องมีความมุ่งมั่นและใจรักด้วย การร้องเพลง เป็นวิธีที่ทรงพลังมาก ในการแสดงออกถึงอารมณ์ และเชื่อมต่อกับผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง ลองดูนักร้องดัง ๆ สิครับ เส้นทางของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ความทุ่มเททำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ มาตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน หมั่นฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ และหาแรงบันดาลใจจากศิลปินที่คุณชื่นชอบ เข้าร่วมชุมชนคนรักเสียงเพลง เพื่อสร้างแรงจูงใจและเรียนรู้จากคนอื่น ๆ อย่าลืมดูแลเสียงและสุขภาพของคุณด้วยนะครับ ดื่มน้ำเยอะ ๆ พักผ่อนให้เพียงพอ และรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ความสำเร็จต้องใช้เวลาและความพยายาม เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และอย่ายอมแพ้ ผมรอฟังเสียงของคุณอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวแรงบันดาลใจนี้นะครับ หวังว่าแรงบันดาลใจนี้ จะช่วยให้คุณมีพลังในการแสวงหาความรู้ และความสำเร็จในชีวิตของคุณเอง ถ้าคุณมีเรื่องราวหรือบุคคลที่อยากให้เราเล่าในคลิปต่อไป สามารถคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เราอยากได้ยินความคิดเห็นและคำแนะนำจากทุกคน เพื่อสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ